ทานอันเลิศ เรื่องของทานามัย ของการบำเพ็ญบุญด้วยการให้ทาน ผู้ที่หมั่นบำเพ็ญทานอยู่เสมอเสมอ จะเป็นผู้ที่ไม่ขัดสน จนอยากลำบากไร้ทรัพย์ เพราะทานเป็นเหตุนำมาซึ่งทรัพย์ คนที่เป็นผู้มีเงินทองสมบัติมาก ในปัจจุบันก็เพราะเหตุที่เคยให้ทานไว้มาก แต่บางคนอาจจะรู้สึกตัวเองได้ให้ทานแล้วไม่เห็นจะรวยเลย นี่ก็เพราะยังเป็นผู้ใหม่ในการสั่งสมทานบารมี เหมือนต้นไม้ที่เพิ่งปลูกใหม่ ยังไม่ถึงเวลาออกช่อออกผล ต้นยังเล็กอยู่ ต้องรอเวลาเจริญเติบโต หรือบางคนอาจจะยังไม่ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ยังไม่ถึงพร้อมด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ ผลที่ออกมาจึงไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย นี่ก็เพราะเหตุปัจจัยที่ไม่สมบูรณ์ การทำทานนั้นต้องพร้อมด้วยความศรัทธา เจตนาในการให้ต้องบริสุทธิ์ด้วย การให้วัตถุจะมากหรือน้อย ก็ยังไม่สำคัญเท่ากับเจตนาที่บริสุทธิ์ในการที่จะให้ ก็คือถึงของที่จะให้แม้จะน้อย แต่ถ้าได้ให้ไป ก็ด้วยจิตใจที่มีกำลังศรัทธามาก ก็จะได้ผลบุญที่มากได้ ดังตัวอย่างของนายตินบาล บริจาคทรัพย์เพียงหนึ่งบาท เพื่อนร่วมในการทอดกฐิน ได้กลายเป็นเศรษฐีในชาติปัจจุบัน ทำบุญเพียงบาทเดียว อานิสงส์ได้ถึงเป็นเศรษฐีในชาตินั้นเลย ทั้งทั้งที่นายตินบาลเป็นคนยากจนอนาถา เขาก็ทำบุญแค่นั้น แต่ว่ามากด้วยศรัทธา นายตินบาลคนนี้ทำงานเป็นคนรับใช้ของเศรษฐี ได้รับค่าจ้างเป็นอาหารวันละไม่มาก พอได้อาศัยอาหารประทังชีวิตไปวันๆ ไม่มีเงินทองอะไรเลย เพราะเขาได้เพียงอาหารเป็นค่าจ้าง ในวันหนึ่งที่บ้านของเศรษฐี มีการเตรียมงานทอดกฐิน นายตินบาลเห็นคนในบ้านเศรษฐี ร่วมกันเตรียมข้าวเตรียมของ จึงไปสอบถามได้ความว่าเศรษฐีเจ้านายกำลังจะมีงานทอดกฐิน นายตินบาลก็อยากร่วมบุญทอดกฐินบ้าง จึงถามเศรษฐีตนเองจะขอร่วมบุญทอดกฐินบ้างจะได้ไหม เศรษฐีก็พรรณนาอานิสงส์ของการทอดกฐินให้ฟังแล้วบอกว่าใครจะร่วมบุญทอดกฐินด้วยก็ได้ จะมากหรือจะน้อยก็ได้ทั้งนั้น นายตินบาลก็รับปากกับเศรษฐีว่าตนเองจะขอร่วมบุญด้วยเมื่อได้บอกเศรษฐีเจ้านายไปแล้ว ก็มานึกว่าตนไม่มีอะไรเลย แล้วจะเอาอะไรไปทำบุญ ตนเองเป็นทาสใหม่ เงินสักบาทเดียวก็ไม่มี แม้แต่เสื้อผ้าที่นุ่งอยู่เพียงชุดเดียว จึงตัดสินใจนำเอาชุดที่ตนใส่อยู่ไปเร่ขาย นายคนนี้ก็เลยไปหาใบไม้มาเย็บเป็นผ้านุ่ง แล้วเดินไปเร่ขายเสื้อผ้าของตนในตลาด ชาวบ้านต่างหัวเราะเยาะนายตินบาลหาว่าเป็นบ้า เอาใบไม้มานุ่ง แล้วเอาชุดมาเดินเร่ขายเสื้อผ้าแบบนี้ นายตินบาลก็ไม่โกรธไม่โต้แย้ง และได้เล่าให้ชาวบ้านฟังว่าตนเองเป็นคนยากจนอนาถา เศรษฐีเจ้านายจะทำบุญทอดกฐิน ตนเองอยากร่วมทำบุญด้วย แต่ไม่มีเงินเลย ตนมีเสื้อผ้าอยู่เพียงชุดเดียว จึงเอาใบไม้มานุ่ง นายตินบาลนี่แกเอาชนะความอาย เอาชนะความตระหนี่ได้ ชาวบ้านได้ยินเช่นนั้น จึงเห็นใจช่วยซื้อเสื้อผ้าชุดนั้นไว้ในราคาหนึ่งบาท ผ้าที่ใช้แล้วก็ได้เงินมาแค่นั้นแหละ เมื่อได้เงินมาแล้ว แกก็ดีใจ จบอธิษฐาน จบแล้วจบอีก เกิดปีติดีใจที่จะได้ร่วมบุญทอดกฐินกับเจ้านาย แล้วแกก็นำเอาเงินหนึ่งบาทนั้นไปมอบให้แก่ท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีรับเงินบาทหนึ่งแล้ว ก็คิดว่าหนึ่งบาทนี้มันน้อยเหลือเกิน ซื้อได้แค่เข็มเล่มเดียว จึงนำเงินไปซื้อเข็มมาเพื่อใช้เย็บผ้า เป็นจีวรที่จะถวายในงานกฐิน ส่วนนายตินบาลก็ดีอกดีใจที่ตนได้ร่วมทอดกฐินในครั้งนี้ด้วย ข่าวที่นายตินบาลยอมสละเสื้อผ้าของตน แพร่สะพัดไปถึงหูของพระราชา พระราชาจึงเรียกตัวเข้าเฝ้า นายตินบาลได้บอกกับทหารของพระราชาว่าตนไม่มีเสื้อผ้าที่จะใส่เพื่อไปเข้าเฝ้าพระราชา เมื่อพระราชาทรงทราบ ก็เลยพระราชทานเสื้อผ้าเนื้อดีมาให้ นายคนนี้แกเลยนุ่งผ้าอย่างดีไปเข้าเฝ้าพระราชา แล้วพระราชาได้พระราชทานทรัพย์สมบัติต่างๆให้แก่เขาด้วย นายติณบาลก็เลยกลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาทันทีเลย ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอานิสงส์ของทานอยู่ที่ศรัทธาเป็นสำคัญ นายติณบาลทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยม บุญจึงส่งผลอย่างมากและเร็วด้วย ส่วนบางคนทำบุญแล้วหวังผล อธิษฐานให้ตนเองร่ำรวย ขอให้ถูกหวย ได้เกิดบนสวรรค์ชั้นฟ้า หรือบางคนอยากได้ชื่อเสียง อยากได้หน้าได้ตา จิตประเภทนี้เป็นจิตมากด้วยความโลภะ ไม่ได้ทำด้วยใจที่ศรัทธา หรือบางคนก็นานๆทำบุญทีหนึ่ง เพิ่งเริ่มทำ แต่ก็บ่นว่าทำบุญแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย ผลบุญคงไม่มีจริง ดังนั้นเราจึงควรสั่งสมบุญบ่อยๆ อยู่เนืองๆ ด้วยความศรัทธาที่เชื่อว่าบุญนั้นมีจริง บาปนั้นมีจริง ผู้ที่หมั่นทำบุญทำทานอยู่เสมอๆ จะรู้ด้วยตนเองว่าบุญมีจริง และจะเห็นผลเลยว่าชีวิตไม่ขัดสนจนยาก ไม่ลำบากขาดมือ หลั่งไหลมาเรื่อยๆ การทำทานนี้ไม่ใช่ว่าจะต้องทำกับพระสงฆ์เท่านั้น การให้แก่พ่อแม่ก็มีผลมาก เพราะบิดามารดาเปรียบเสมือนพระพรหมของบุตร เราลองสังเกตดูก็ได้ว่าเวลาที่เราได้อะไรกับพ่อแม่ เราจะได้รับอย่างนั้น มันจะมาเลย ให้ของกินก็ได้ของกิน ให้เงินทองเราก็ได้เงินทอง ให้น้อยได้น้อย ให้มากได้มาก ให้กับพ่อแม่นี้ได้บุญเยอะ ลองทำดูได้ รับรองว่าจะไม่ขัดสน คนบางคนนี้ลำบาก ขัดสนเงินทอง นี้ก็เพราะไม่ได้บำเพ็ญทานมา ส่วนคนที่เขาบำเพ็ญทานมาจนมือชุ่ม ทำอยู่เป็นประจำ เขาจะมีเงินทองมาให้ได้ ทำอยู่เรื่อยๆ ลาภมันหลั่งไหลมาให้มีทรัพย์อยู่ตลอด ดังนั้นขอให้เราหมั่นบำเพ็ญบุญ ทำทุกอย่างเท่าที่เราพอทำได้ อย่างการที่เรามาวัด เรามาช่วยงานของวัด ได้ใช้แรงกายช่วยงานวัด ต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องอดทน ทำได้ยากกว่าการสละเงินทอง เพราะบางคนเขาก็มีเงินมาก เขาใช้เงินทำบุญนี่มันก็ไม่ยาก บุญที่เกิดจากการขวนขวายช่วยเหลือ การงานนี้ยากกว่าที่เรียกว่าไวยาวัจจมัย การช่วยงานพระศาสนาได้บุญมาก เหมือนการปลูกข้าวกล้าในเนื้อนาที่ดี เหนื่อยเท่ากันแต่ได้บุญมากกว่า เพราะงานพระศาสนานี้เป็นงานที่ให้สติปัญญา ให้ความสงบ ให้แสงสว่างกับชีวิต ให้ที่พึ่งที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความดับทุกข์ ทั้งในภพนี้และในภพหน้า ตัวอย่างเช่น เรื่องของท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์ ซึ่งในอดีตท่านทำบุญไว้มาก ตั้งแต่สมัยก่อนหน้าที่จะมีพุทธศาสนา อุบัติขึ้นมา พระอินทร์ในชาติที่เกิดเป็นมนุษย์นั้น ท่านชอบช่วยเหลือคน ชอบไปถากถาง ทำถนนหนทาง สร้างศาลาที่พัก ให้คนเดินทางแวะมาพักผ่อน พอเสียชีวิตไปแล้ว ได้ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช พร้อมด้วยสหายที่ร่วมกันนำทางสร้างศาลารวม สามสิบสอง คน ต่อมาในสมัยพุทธกาล คนในเวลานั้นมีโอกาสได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา คนเหล่านี้ตายไปได้ไปเกิดเป็นบริวารของท้าวสักกะเทวราช แต่ปรากฏว่าเทวดาเหล่านั้นมีรัศมีที่รุ่งเรืองว่าท้าวสักกะผู้เป็นหัวหน้า เพราะได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์ พวกเทวดานี้เขาจะแข่งขันกันในเรื่องของรัศมี ใครมีบุญวาสนามาก ก็จะมีรัศมีที่รุ่งเรืองมาก เทวดารุ่นหลังที่ไปเกิดนี้ มีรัศมีแผ่ไปกบรัศมีของท้าวสักกะเทวราช ทำให้ท้าวสักกะคิดแปลงตัวลงมาเมืองมนุษย์ เพื่อดักทำบุญกับพระสงฆ์ผู้มีบุญบ้าง พวกเทวดาเขารู้ว่าใครปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระอินทร์นี้เขาก็รู้ วันหนึ่ง พระมหากัสสปะท่านออกจากนิโรธสมาบัติ ท่านเป็นพระอรหันต์และได้เข้านิโรธสมาบัติมาเจ็ดวันแล้ว การเข้านิโรธสมาบัตินี้จะทำได้ก็แต่พระอรหันต์และพระอนาคามี ที่ได้สมาบัติแปดเท่านั้น ในเจ็ดวันที่เข้าสมาบัตินี้ ท่านจะไม่ฉันอาหาร ไม่ดื่มน้ำ จะไม่มีจิตใจ แม้แต่ร่างกาย ใครจะเอาไปเผาไฟ เอาไปถ่วงน้ำ ท่านจะไม่เป็นอันตรายเลย พอพระมหากัสสปะ ท่านออกจากนิโรธสมาบัติในวันนั้น ท่านก็พิจารณาว่า ท่านจะไปโปรดใครดี ท่านก็ตั้งใจว่าจะไปโปรดคนยากคนจน เพื่อให้เขาได้รับอานิสงส์แห่งทานครั้งนี้ บุคคลใดที่ได้ถวายแก่ผู้ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ เป็นคนแรกจะได้เป็นเศรษฐีภายในเจ็ดวัน อานิสงส์แรงมาก แต่ต้องเป็นคนแรกด้วย แล้วท่านก็มุ่งหน้าสู่ชนบท ส่วนพระอินทร์ท่านก็รู้ว่าพระมหากัสสปะตั้งใจจะไปโปรดคนจน ด้วยเกรงว่าพระมหากัสสปะท่านจะรู้ จึงชวนมเหสีชื่อสุชาดา แปลงกายเป็นตายายอยู่ในกระต๊อบเก่าๆ ดักอยู่กลางทางที่พระมหากัสสปะกำลังเดินมา เมื่อถึงกระต๊อบของตายาย พระมหากัสสปะท่านจึงแวะโปรด เทวดาในร่างของตายาย ได้พากันนำอาหารทิพย์ได้เนรมิตไว้นำมาใส่บาตร แต่อาหารเหล่านี้มีกลิ่นหอมและปราณีตผิดกับของคนยากคนจน พระมหากัสสปะท่านจึงสงสัย เมื่อกำหนดจิตปุ๊บ ท่านรู้ทันทีเลยว่า สองตายายนี้เป็นเทวดาไม่ใช่มนุษย์ พระมหากัสสปะจึงพูดขึ้นว่า มหาบพิตรเหตุไฉนจึงกระทำเยื่องโจรเล่า ท่านสักกะเทวราชก็ว่า ด้วยเหตุใดท่านจึงมาว่าโยมเป็นขโมยเล่า พระมหากัสสปะตอบว่า อาตมาตั้งใจที่จะโปรยคนยากคนจนให้เขาได้มั่งมี แต่ท่านมิได้ยากจนเลย ท่านสักกะก็พูดขึ้นว่า โยมก็เป็นคนยากจนเหมือนกัน โยมเป็นหัวหน้าเทวดา แต่มีรัศมีสว่างไสว รุ่งเรืองสู่บริวารไม่ได้ เช่นนี้ แล้วจะไม่เลือกยากจนได้อย่างไร นี้ท้าวสักกะเทวราชท่านก็มีเหตุผลของท่านเหมือนกัน หลังจากท้าวสักกะและมเหสีได้ใส่บาตรถวายพระมหากัสสปะแล้ว ทั้งสองก็มีรัศมีที่สว่างไสว รุ่งเรืองกว่าบริวารทั้งหลาย จึงนับว่าเป็นบุญของผู้ที่ได้เกิดมาในยุคสมัยที่มีพระพุทธศาสนา มีพระสงฆ์ซึ่งเปรียบเสมือนเนื้อนาบุญที่ดี หว่านอะไรไปก็เจริญงอกงาม แม้ว่าในยุคสมัยนี้จะมีพระอริยบุคคลน้อยกว่าในสมัยก่อนก็ตาม นอกจากนี้แล้ว ผลของทานที่ได้กระทำไว้ในครั้งหนึ่ง ยังส่งผลให้มากมายหลายภพชาติด้วย ดังตัวอย่างเรื่องของพระศรีวลี สาวกผู้ที่ได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านลาภสักการะอดีตชาติของท่านที่ได้เคยบำเพ็ญไว้คือพระศรีวลีในอดีตท่านได้เคยตั้งความปรารภไว้ในสมัยของพระพุทธเจ้าที่มีพระนามว่าพระปทุมมุตตระนับถอยหลังไปแสนกัปในครั้งนั้นท่านได้พบกับพระปทุมมุตตระ พระองค์ทรงยกย่องพระสงฆ์รูปหนึ่งว่าเป็นภิกษุผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านลาภสักการะ อดีตพระศรีวลีท่านก็อธิษฐานตั้งความปรารถนาไว้เช่นนั้นบ้าง แล้วท่านก็ได้ถวายทานแก่พระปทุมมุตตระและหมู่สงฆ์ตลอดเจ็ดวัน พระปทุมมุตตระท่านทราบถึงความปรารถนานั้นของอดีตพระศรีวลี พระองค์ทรงพยากรณ์ว่านับจากนี้อีกแสนกัปเป็นสมัยของพระพุทธเจ้าที่มีนามว่าพระสมณโคดม ท่านจะได้เป็นภิกษุผู้เลิศในด้านลาภสักการะ และต่อมาในกัปที่เก้าสิบเอ็ดท่านได้เกิดมาพบกับพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนั้นท่านเกิดเป็นชาวชนบทมีอาชีพหาน้ำผึ้งจากป่านำไปขายในเมือง ซึ่งในระหว่างนั้นชาวเมืองกำลังแข่งกับพระราชาถวายทานแก่พระวิปัสสี ในเวลานั้นชาวเมืองเตรียมของถวายทานได้เกือบครบหมดทุกอย่างแล้ว ยังขาดแต่ก็น้ำผึ้ง จึงได้ให้คนไปดักที่ชายป่า คอยหาซื้อน้ำผึ้งจากชาวบ้านที่เขาเข้าไปหาน้ำผึ้งในป่า ก็ปรากฏว่าพระศรีวลีในครั้งนั้นท่านกำลังเดินถือน้ำผึ้งที่เก็บได้จากป่า เตรียมจะนำมาขายในเมือง ก็มาเจอคนที่คอยดักหาน้ำผึ้งพอดี นายคนนี้ได้ขอซื้อน้ำผึ้งในราคาหนึ่งกหาปณะ อดีตพระศรีวลีท่านก็สงสัยว่าแค่น้ำผึ้งที่ไม่มีราคามากมายอะไร ทำไมจึงให้ราคาสูงขนาดนี้ จึงแกล้งตอบไปว่าหนึ่งกหาปณะเราไม่ขายหรอก ชายคนนั้นก็ขึ้นราคาให้อีก สอง สาม สี่ ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงหนึ่งพันกหาปณะ อดีตพระศรีวลีก็ไม่ยอมขาย ไม่เห็นว่าต่อเท่าไหร่ก็ไม่ยอมขาย ชายคนนั้นจึงได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องการแข่งขันถวายทานระหว่างประชาชนกับพระราชาที่ยังขาดอยู่ก็แต่น้ำผึ้ง อดีตพระศรีวลีได้ยินเช่นนั้นจึงเกิดศรัทธาอยากจะร่วมถวายทานในครั้งนั้นด้วย จึงได้บอกว่าน้ำผึ้งเหล่านี้ไม่ขายหรอกให้หนึ่งพันกหาปณะเราก็ไม่ขาย แต่ขอให้เราได้เป็นใหญ่ในการถวายทานในครั้งนี้ ในที่สุดอดีตพระศรีวลีก็ได้เป็นผู้ถวายน้ำผึ้งแก่พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับตั้งความปรารถนาในการถวายทานในครั้งนั้นที่นับว่าเป็นมหาทานของพระศรีวลีได้เคยบำเพ็ญไว้ในอดีตชาติ เราจะเห็นได้ว่าองค์ประกอบของการให้ทานที่จะเกิดเห็นอานิสงส์ได้มากนั้น ต้องประกอบไปด้วยความบริสุทธิ์สามประการก็คือ หนึ่ง วัตถุทานบริสุทธิ์ คือวัตถุที่ให้นั้นได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ไม่ใช่ได้มาด้วยการขโมย ฉ้อโกง เบียดเบียนผู้อื่น เขามาแล้วนำมาทำบุญ แบบนี้อานิสงส์ก็จะไม่เกิด เปรียบเสมือนมีเมล็ดพันธุ์ที่เลว ปลูกอย่างไรก็ไม่ขึ้น สอง เจตนาผู้ให้ต้องบริสุทธิ์ก็คือ ให้ด้วยความศรัทธา ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่หวังผลอะไรจากการที่ให้ เช่น ความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ศรัทธาในพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เมื่อเลื่อมใสความศรัทธา แล้วเกิดความปลื้มใจชื่นใจที่ได้ให้ นี้อานิสงส์เกิดทันทีเลย ได้ความสุขใจเป็นอย่างแรก สาม ผู้รับเป็นผู้บริสุทธิ์คือผู้รับเป็นผู้มีศีลมีธรรมมีความบริสุทธิ์แห่งจิตใจโดยเฉพาะพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเปรียบเสมือนเนื้อนาที่ดีปลูกอะไรก็งามรวมไปถึงบิดามารดาที่มีความปรารถนาต่อบุตรก็เปรียบเสมือนพระพรหมของบุตรด้วยดังนั้นพวกเราทั้งหลายขอให้เป็นผู้หมั่นสั่งสมบุญโดยการบำเพ็ญทานเพื่อชำระความตระหนี่ชำระความโลภออกจากจิตใจและเพื่อความสุขอันไพบูลย์แก่ตนเองทั้งภพนี้และภพภายภาคหน้าเป็นเสบียงบุญข้ามภพข้ามชาติไปจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานครับ ช่องสถานีมีบุญขอขอบคุณท่านสาธุชนทั้งหลายขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญอายุขวัญมั่นยืนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ